มาเบิ่งฉันสิได้หยังให้ทุกคนเห็น <laughs> มีกอเดียวสองปีแล้วจ้ะปี ปีแรก ปีที่แล้วซื้อมาห้ายูโรเบี้ยน้อยๆจ้ะใส่กระถางไว้นึกว่าสิบ่รอดเบิ่งแหน่พี่น้อง เอามาลงดินแล้ว ฉันสิเฮ็ดจั่งใดดีฉัน ฉันคือเสียดายแท้ ดึงสิบ่เอ้ยน่ะ เอ้อทุกคน ฉันจั่งใดสิกล้ากินเขา เอาจักสองก้านเนาะ เสียดายอยู่เดะ เดี๋ยวเขาก็สิบ่รอดแล้วทุกคน เดี๋ยวเขาก็หนาวมาเขาก็สิ เขาเอิ้นอิหยัง เหี่ยวทิ้ง ฉันสิกินก่อนเพราะว่าเขามีหัวอยู่ เฮ้ยทุกคนสะออนจ้า อ่ะหนีบค่ะหนีบ ก็สิหนีบตัวนี้ออก นี่ อันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นปุ๋ยจ้าอันนี้ก็สิ คลุมดินไว้นี่เลย มันสิออกมาคลุมดิน เห็นบ่ คลุมดินไว้อย่างนี้เลย เห็นบ่ ฉันก็ได้มาแล้ว ไปเอาไปล้างกันลาบาเบอร์ แจ่วอุ่นใจนะจ๊ะ เดินเฮาสิกินจั่งใด
ตั้งเสียง
ขึ้นไปดู นี่เขาก็สิลอกจั่งซี้เลยทุกคนลอก มากินแต่เช้านำกันจ้าทุกคนเห็นบ่ สุเลสุเลเข้าไปสุเลเข้าไป อืม อ๋อส้ม
ใช่เหรอ
ส้มว่ะ ลิ้นจัดเลย
อยากชิม
มะยม เอาเดมือมาจิ้มนี่ ส้มแห้ง แจ่วปลาแดก เป็นไง บางคนเขาตำแทนมะยม
อืมเออ
ขี้แตกทั้งรถเมล์แท้เธอ
รู้สึกแบบ
เปรี้ยวแห้ง นางบอกว่าส้มแห้ง ญาติไปกิน อันใดก็ญาติแม่ไปกินเบิดละทุกคน แจ่วปลาแดกตอน ฉันจังได้คุยใส่ปลาแดกตอน ปลาแดกตอน อืม ชื่นใจ อืม มันคือบ่สะดวกฉีกปลาแดกค่ะ เออฉันกลัวก้าง เดี๋ยวฉีกก่อน ขออนุญาตฉีกปลาแดก เป็นอีหยังที่ย่านย่านก้างเลยเธอ มา อืม อืม แต่เช้าเลยปลาแดก แจ่วปลาแดก แซ่บ หากินแล้วทุกคน อืม อืมช่วง